สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หลังจากที่แอดวานได้อัปเดตข่าวๆเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นกับกองถ่าย Mo Li นะคะ กับเสื้อผ้าหน้าผมของไป๋ลู่ค่ะ ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนะคะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยภาษาชาวบ้านเรียกได้ว่าชาวเน็ตเขาก็ติงไปกับฝ่ายผลิตว่าทำไมแต่งไป๋ลู่นะของพวกเราที่สวยงามขนาดนี้ให้เป็นป้าได้ก็คือเสื้อผ้าหน้าผมดูแก่มากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็แสดงว่าได้รับข้อมูลข่าวสารจากบรรดาแฟนคลับของไป๋ลู่แล้วก็ทางทีมงานก็ได้นำไปปรับปรุงด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีอัปเดตมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ในตอนนี้กองถ่ายละคร Mo Li เนี่ยก็กำลังถ่ายทำกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลยนะคะ พระเอกของเรื่องแล้วก็นางเอกของเรื่องนี้ก็จะมี ภาพนะคะที่ถูกปล่อยขึ้นมาบนอินเทอร์เน็ตเป็นฉากในการถ่ายทำซึ่งส่วนใหญ่แล้วในช่วงนี้พระเอกของเรายังคงนั่งอยู่บนรถเข็นนะคะ เพราะว่าพระเอกของเราเป็นองค์ชายที่เรียกได้ว่าเป็นแบบคือใช้ภาษาง่ายๆก็คือองค์ชายผู้พิการเป็นแบบง่อยในสายตาของคนอื่นๆเขานะคะ แต่จริงๆแล้วพระเอกของพวกเราก็ตัวตึงมากๆเลยล่ะค่ะ <laughs> เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคุณไป๋ลู่นั้นปรับเปลี่ยนตรงไหนโดนปรับเปลี่ยนสไตล์นะคะลุคที่ให้ออกมาซึ่งในเรื่องนี้เขาจะคีปของราชวงศ์ถังเอาไว้นะคะ เป็นลักษณะของการแต่งหน้าแล้วก็เครื่องประดับรวมทั้งเสื้อผ้าด้วย ทีนี้เท่าที่เราสังเกตเนาะก็จะมีการปรับสีของเสื้อผ้าให้มีความแบบสดใสขึ้นนะคะ เปล่งประกายมากขึ้น แล้วก็เนื้อผ้าดูว่าไม่หนาหนักมากค่ะ ก็คือดูแล้วมีความผิวไหวมากยิ่งขึ้น ก็พวกเราก็เห็นเนาะดูแล้วทำให้คุณไป๋ลู่ของพวกเรามีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะคอยเหมาะกับคุณไป๋ลู่ของพวกเราหน่อยนะคะ เพราะว่าไป๋ลู่แสดงแบบจีน costume โบราณเรื่องไหนอย่างที่ผ่านมาในปีนี้คือสวยทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็เครื่องแต่งกายเอ่ยก็มีความบางเรื่องถึงแม้ว่าจะเป็นเซียนเซียแต่ก็ให้ความหรูหรามากเลยนะคะ ส่วนในเรื่องนี้เองตอนนี้ปรับแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะอย่างในชุดสีฟ้าก็ดูว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่แสดงเรื่องเคราะห์สวรรค์ทันลักก็ขนาดใส่สีขาวก็ยังดูแบบออร่าเป็นแบบเทพเซียนมาเลยทีเดียวค่ะพอมานะคะในเรื่อง Mo Li เนี่ยนางเอกของเราก็เป็นสะใภ้ราชวงศ์นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องแต่งกายก็จะต้องแสดงให้เห็นถึงออร่าที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ เราสังเกตสีเนาะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้านะคะสีเขียวอ่อนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่าในแต่ละชุดมันก็ไม่ได้มีสีเดียวมันก็มีการไล่นะคะไล่สีจากเข้มไปอ่อนแล้วก็อ่อนไปเข้มซึ่งทรงผมเองอะไรเองก็มีการก้าวนะคะ เก็บหมดก็ดีเข้ากับฤดูร้อน เพราะว่าเวลาถ่ายทำในฤดูร้อนมันก็ร้อนด้วยนะคะ ทีนี้เรื่องนี้นะคะก็ผู้ที่ดูแลการถ่ายทำก็คือคุณหลินอี้เฟินนะคะ ซึ่งปกติแล้วคุณหลินอี้เฟินเธอก็มีความละเอียดอ่อนใน ละครย้อนยุคเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ดังนั้นรายละเอียดก็เก็บมาแน่นๆเลยนะคะ สังเกตได้ก็มีนักข่าวเขาก็ชมเนาะอย่างเช่น การแต่งหน้าก็เป็นการแต่งหน้าของยุคถัง ซึ่งก็แกะมาจากภาพวาดนะคะ ภาพวาดของหญิงสาวในสมัยของราชวงศ์ถัง แล้วก็เครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับพวกเป็นปิ่นดอกไม้อะไรประมาณนี้รวมทั้งไอ้ตรงที่เป็นการวาดนะคะ วาดเหมือนเราจะเรียกว่าหัวเตียนนะป่ะ <laughs> วาดหัวเตียนวาดไอ้ตัวดอกไม้ที่ระหว่างคิ้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็บางเวลาออกงานหรืออะไรเงี้ยก็เป็นที่นิยมเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่ สามีอะค่ะเป็นองค์ชายที่ไม่ได้รับการโปรดปรานนะคะ ดังนั้นแล้วมันก็ต้องคงความเรียบง่ายเอาไว้ให้กับพระชายาด้วยค่ะ ก็เน้นว่าเรียบง่ายแต่ว่าสง่างามนะคะ นี่เป็นโจทย์ที่ทางคุณหลินอี้เฟินก็ได้แบบมีการบีฟแล้วก็ประชุมกันกับทางสไตลิสต์ของฝ่ายผลิตเช่นเดียวกัน แล้วก็จะได้แสดงให้เห็นถึงความ คลาสสิกนะคะ ต้องเป็นเสน่ห์แบบคลาสสิก ซึ่งก็คุณไป๋ลู่ของพวกเราก็มีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ได้รับการปรับปรุงไปเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็จะเห็นได้ว่าดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ก็คงไม่มีกระแสของการเรียกร้องอะไรแล้ว เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะคะ รอแค่ว่าเมื่อไหร่จะถ่ายทำเสร็จเท่านั้นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับนะคะ นั่นก็คือนางเอกของพวกเราต้องสู้ชีวิตมากเลย ด่านเคาะเยอะนิดนึง เยลี่นั่นเองค่ะ เยลี่นะคะ รับบทโดยไป๋ลู่ก็เป็นบุตรี คนโตของตระกูลเย่นั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะ ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรดี ได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพแล้วกัน เพราะว่าวิญญาณเนาะ วิญญาณจากอีกมิติหนึ่งนะคะ มาเข้าในโลกจีนคอสตูมโบราณ แล้วก็มาเนาะแก้แค้นให้กับเจ้าของร่างเดิมเอาง่ายๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พอมาฟื้นปุ๊บนะคะ ก็มันมีสัญญาแต่งงานอยู่แล้ว ซึ่งก็จะต้องแต่งงานนะคะ กับองค์ชายนะคะ ติงโมซิวเหยา ซึ่งรับบทโดย เฉิงเล่ยของพวกเรา แล้วก็ทำให้เฉิงเล่ยเองนะคะ พอเข้าไปแล้วเนี่ย ก็คือไม่ใช่องค์ชายอ่อมๆแบบที่เป็นข่าวลือกัน ต้องใช้คำนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เพราะว่าเขาเป็นองค์ชายที่ไม่ได้รับการปลดปราน แล้วก็คือยังไงดี คนน่ะเขาก็มองดูถูกว่าโอ๊ยพิการเป็นง่อยอะไรโน่นนี่นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีความเขาเรียกว่าในใจของพระเอกก็มีปมมากเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความต้องการแก้แค้นด้วย เพราะว่าตอนเกิดมาเขาไม่ได้ง่อยไงเพื่อนๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นปมของเรื่องที่จะต้องมีการแบบหาให้ได้ใครเป็น last boss อะไรก็ว่าไปนะคะ ทั้งพระเอกกับนางเอกนะคะ ก็มีการร่วมมือกันต่อมาเนาะหลังจากที่จูนกันได้ในการแต่งก่อนรักที่หลังแล้วเนี่ย ทั้งคู่ร่วมมือกันแล้วก็เปิดโปงนะคะ แผนการร้ายของผู้ที่ทรยศแล้วก็นำความสงบสุขมาสู่แว่นแคว้นแล้วก็ประชาชนของพวกเขาค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะ ต้องมีการเขียนบทละครเนาะให้มีความสมดุลระหว่างพระเอกกับนางเอก เพราะว่าในส่วนของนิยายแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องมันจะหมุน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 รอบตัวอยู่นางเอกของอยู่รอบตัวของเยลี่นางเอกของเรื่องนั่นเองนะคะ ตอนนี้เรื่องนี้ก็ได้รับความสนใจมากเลยนะคะ บนโลกอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มถ้ามีคลิปที่เป็นคลิปสั้นๆนะคะของกองถ่ายจากเรื่อง Mo Li หรือว่าเป็นภาพนิ่งภาพอะไรที่ถูกปล่อยขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมีเหมือนยอดวิวยอดอะไรเข้ามาดู มีปฏิสัมพันธ์นะคะการคอมเมนต์อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะก็ฝากความหวังไว้ที่ผู้กำกับหลักด้วยนะคะ หัวหน้าทีมคือคุณหลินอี้เฟินด้วยชื่อเสียงแล้วก็ด้วยคุณภาพของรางวัลในเวทีใหญ่ๆ ที่คุณหลินอี้เฟินได้มาเนี่ยก็รู้สึกแบบ การันตีได้ในส่วนหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ ดาราดีๆ อย่างทางด้านของคุณไป๋ลู่กับคุณเฉิงเล่ยมาแสดงก็แน่นอนตอนนี้ก็มีเรือลำใหม่ก็ต่อแล้วทั้งที่เรือลำเก่าก็ยังคงแข็งแรงมากๆนะคะ เรือลำเก่าในตอนนี้ยังไม่เรียกว่าเก่าเนาะเป็นเรือปัจจุบันก็คือคุณไป๋ลู่กับคุณเจิ้งซุนซีนะคะส่วนเรือใหม่นะคะก็โอ้โหเคมีดีมากนั่นก็คือกับเฉิงเลยนั่นเองไป๋ลู่กับเฉิงเลยนะคะไป๋ลู่เป็นดาราสาวที่มีเคมีกระจายมากเลยนะคะไม่กระจุกเนาะเคมีกระจายแล้วก็มีมิตรภาพดีๆกับเหล่าบรรดาเพื่อนๆนักแสดงร่วมงานเป็นอย่างมากทำให้บรรยากาศไม่ว่าจะเป็นในกองถ่ายหรือว่าบรรยากาศในการไปออกอีเวนต์นะคะคือมันเป็นกระแสได้ตลอดเลยค่ะแล้วก็ยังมีนะคะผู้ดูแลเป็นแบบอีเจิ้งอ่ะอีเจิ้งเป็นคนที่ชอบแต่งอะไรโน่นนี่คำว่าแต่งอะไรโน่นนี่ก็คืออย่างเช่นการไปออกอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีการบีฟเล็กๆน้อยๆจากอีเจิ้งด้วยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบทำให้ทุกอย่างมันเป็นไวรัลไปได้ซึ่งเราก็เห็นว่ามันประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเพราะคนเราชอบซื้อเรื่องราวของเคมีใช่ไหมคะชอบซื้อความฟินระหว่างนักแสดงที่เป็นพระเอกกับนางเอกนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่มีความสำคัญนอกจากจะเป็นนางเอกแล้วก็เหล่าบรรดานักแสดงนะคะอย่างพระเอกหรือว่าดาราท่านอื่นๆแล้วเนี่ยฝีมือการแสดงก็ยังมีบทนะคะบทละครก็ต้องไม่อ่อมด้วยพวกเราเห็นมาหลายเรื่องนะคะบางเรื่องก็ดาราพวกเรารักมากเลยแต่มันต้องใช้คำว่าทนดูเนี่ยมันก็จะไม่มีความสุขแต่ถามว่าดูไหมก็ดูแต่มันต้องไม่ใช้คำว่าทนดูก็อยากให้มันดีไปทุกๆองค์ประกอบเลยนะคะก็หวังว่าเรื่องนี้นะคะ Mo Li ก็จะเป็นซีรีส์ที่มีความยอดเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็ทำใจไว้แล้วแหละว่ามันจะต้องมีการดัดแปลงจากนวนิยายต้นฉบับไปเยอะมากๆแน่ๆเพราะว่าในส่วนของต้นฉบับมันยาวมากเพื่อนๆจะมาทำให้เหลือละครแค่40 ตอนเนี่ยมันจะต้องตัดไปเยอะแล้วก็มีการขมวดปมนะคะเดี๋ยวเรารอดูฝีมือของทีมนี้กันค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ